ซาลีซาลี
ยังไงนะคือจะแต่งชุดพยาบาลนอนเหรอ
ไอ้ลำชุน
คืออะไร
ลำจุนเหรอ
แต่งแบบว่าชุดพยาบาลอ้อนกระชายค่ะ
เราจะนอนวะจะนอนไหมเมื่อกี้บอกนอนอยู่
ไม่ตอนนี้หนูนอนแล้ว
เจอกันนะทุกคนเจอกันนะ
สบาย
เอ้ย
สวัสดีครับเจอกันครับเฮ้ยอะไรวะตีกันแล้ว
ขนมปังคะเมื่อกี้นาบีก็เลยไม่ได้ใส่บินบินที่พาไปนะคะ
อ๋อค่ะไม่เป็นไรค่ะค่ะ
หมอครับผมตายแล้ว
โทษด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
โอเคเรียบร้อยแล้วเรียบร้อย
โอ้ยไม่เอาสิบโมง
ไอ้ยูนะ
จะไปป้ายเขาไปด้วย
ยูนะไปแล้วเหรอ
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เห็นยูนะ
ก็ไม่ไหวเอ้ยน้องไปไหน
น้องน่าจะไป
สิบลูกแล้วนะปังเพิ่มให้ได้ไหมอะเอาโอ้ยเอาโอ้ยไม่เอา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 ทำอย่างอื่นไม่ได้หรอแบบตีหัวอย่างนี้ไม่ได้หรอบอกรักเลยหรอ
อ๋ออยู่นะอยู่นี่
ลุงไปนอนแล้วนะ
โอเคฝันดี
สวัสดีครับ
เจอกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนเจอกัน
หนูไปต่างจังหวัด
เพิ่มให้อีกสี่สิบลูก
ไปเที่ยวเหรอ
ไปหายาย
อ๋อที่ไหน
ให้จริงนะให้พี่ดิว
เดินทางไปกลับ
โอ้โหขับรถเหรอ
ใช่ขับรถ
ขับเองเหรอ
อ้าวไม่เอาให้อีกยี่สิบลูก
นอนนอนนอนพักผ่อนพักผ่อนจะได้คุยกับแม่ได้
เจอกันนะอยู่นะ
เจอกันนะยูนะ
เจอกันครับบอสครับ
อ้าวเต็ม
เจอกันเจอกันให้ดูเนวหน่อยวะ
โอ้ยให้ปังเลยนะ
ไปกับใครได้มั่ง
เลยโอนมาให้ปังเลยกี่ลูกอีกสี่สิบยี่สิบเอาอีกเป็นเท่าไหร่เนี่ยสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสี่สิบสามสิบสี่สิบสี่สิบสิบกี่ลูกเนี่ยหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบโอนมาเลยนะทัก inbox ปังมาปังมา ตอนนี้ทักมานะคนดูคนจริงขอบคุณดาวห้าสิบดวงนะใครไม่โอนให้ปังนะแบนแบนสามวันใครไม่โอนให้ปังแบนสามวันไม่ให้ดูปังนะเอาจริงโอนมาเลย
คนจริง
ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นสมมติไม่มีใครโอ้ยร้อนเลยอ่ะคนดูโอนมาหน้าไม่เห็นมีใครโอนให้เลยเดี๋ยวก่อนเถอะ <coughs> ย้อนหลังนับไม่ปังนับหมดเอาหมดเลยเนี่ยโอนมาโอนมาโอนมาเลย <laughs> เพื่อกาชาแล้วเนี่ยหืม ย้อนหลังย้อนหลังย้อนหลังหมายถึงย้อนหลังยังไงที่เคยส่งมาแล้วอย่างเงี้ยเหรอไม่ไม่ไม่ <laughs> พี่ตัน เอามาเลยเอามาเลยไม่โอนจริงนี่ปังแบบลบเลยนะ <coughs> อายชาวบ้านเขามีใครเห็นไหมเนี่ยมีใครเห็นไหมเนี่ยมีใครน่ะเอาไว้สี่ร้อยขอบคุณนะคะ <laughs> โอ้ยทุกคนอย่าไปอันนี้เนี่ยอย่าไปอันนี้นี่ ขอบคุณสี่ร้อยโอ้ยตายขอบคุณนะคะขอบคุณกาชาสี่ร้อยบาท หนึ่งร้อยเป็นห้าร้อย ห้าร้อยเป็นอีกอีกห้าสิบลูก ตอนนี้เป็นเท่าไหร่แล้วว่าแปด สิบลูกอีกห้าสิบ <coughs> ฮัลโหล ฮัลโหลโรลีน
มี อันนั้นบอกมีตัวจริงหรือเปล่า อันนั้นบอกมีตัวจริงใช่ไหมตัวจริงเสียงจริงไม่จริงนางถูกไหม
เออมามิโดนแบบว่าโดนพลังงานบางอย่างสั่ง
ไม่ไม่หมอมีหมอมีไม่แค่รู้ว่าเป็นหมอมีตัวจริงหนูก็พอใจแล้วตัวจริงถูกไหมถูกใช่ไหม
ก็มามิแหละแต่มามิโดนพลังงานบางอย่างสั่งมามิน่ะ
พลังงานอย่างนั้นเหรอ หมอมีโดนอะไรอ่ะ
เออโดนมามิ
เอ๊ะ
ได้ได้ได้กาชาเพิ่มน่ะจากพลังงานน่ะ
<laughs>
มันของมันต้องมีนะนะโรลีน มามิแบบ
เอมีหนูเข้าใจโอเคหนูเข้าใจได้ แต่ไม่ไม่มามิ หนู
ฮะ
หนูให้บิมีเพิ่มเลย
ให้เพิ่มเลยเหรอ
หนูให้หนูให้เพิ่มใช่ หนูให้เพิ่มอีก
ให้เพิ่มอีกเท่าไหร่หึ
เดี๋ยวนะเบิ่งงบประมาณของเจ้าของก่อนคิดก่อนดิ เอาไว้รอบหน้าดีกว่าวันนี้มันมีแล้วหนึ่ง
เมื่อกี้อะเมื่อกี้เรา
ตอนนี้มันมีตัวจิ้งจกมาเกาะหลังหนูอ่ะ
ได้มาห้าสิบลูกเองเมื่อกี้ทำไมปังนับได้ตั้งได้ตั้งแบบ
มันมีจิ้งจกตัวเบ้อเร่อเกาะหลังหนูด้วยมี
เยอะ จริงเหรอ
แกจิ้งจกแก่ด้วย
อืม ปังอ่านชื่อก่อนเมื่อกี้ใครโอนมาแล้วพี่ธนะพี่ธ
มีอยู่ไหนคะ
ณัฐวุฒิโอนมาแล้ว
มีอยู่กับป๊าป๊าหรือเปล่า
พี่ ไม่อยู่พี่วงศกรโอนมาแล้วเมื่อกี้ใครอีกอย่างใครยังไม่ได้โอนโอนให้ปังเลย
อยู่ไหนกันหนูมีเรื่องจะไปคุยด้วย
อ๋อ อืม โอเคโอเคอยู่ไหนเนี่ย
มีอยู่ไหนเดี๋ยวหนูไปหา บอกป๊าป๊าด้วยหนูมีเรื่องจะคุยด้วยอะ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไปตู้
จะไปตู้เหรอ
ใช่เดี๋ยวไปเคลียร์สมองด้วยเออไปเคลียร์สมองดีกว่าไม่ไปเคลียร์สมองก่อน
งั้นเจอกันที่เคลียร์หมอง เดี๋ยวหนูโทรบอกป๊าป๊าก่อน
โอเคโอเค
โอเคครับ
ได้มาอีกอ่ะสิบสิบลูก ขอบคุณนะคะ ตอนนี้ได้แปดร้อยสี่สิบห้าลูกแล้วนะคะกาชาขอบคุณนะคะใคร donate ให้ปังก็ donate มานะคะ donate มานะคะ อีกสามร้อยอีกสามสิบลูกสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ ตอนนี้ได้แปดร้อยเจ็ดสิบห้าลูกโอ้ยคนดูเหลืออีกเหลืออีกหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าลูกจะได้หนึ่งพันลูกแล้วค่ะกาชา <coughs> อีก ก่อนเด้อเมื่อกี้ปังใส่ไปอีกสามสามสิบใช่ไหมใส่ไปอีกยี่สิบ มีมาอีกสองร้อย เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบ แปดร้อยเก้าสิบห้าลูกแล้วค่ะ <coughs> สวัสดีคุณดูที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณนะกาชาแล้วโอ้ยตายได้เขาจังเลย โอ้ยฟังทำตัวไม่ถูกกันเนี่ยแล้วพี่เจ้าก็อ่ะโอ้ยตายแล้วคนดูโอ้ยแกงฟัง <coughs> ครบพันลูกมีอะไรเซอร์ไพรส์พี่หาไม่เกี่ยวเปล่าพอแล้วมั้งพอได้แล้วมั้ง คนดูพอได้แล้วมั้ง แล้วเราปังต้องไปทางไหนแล้วเนี่ยตอนเนี้ยเฮ้ยหาไปไม่ถูกกันอ่ะคนดูโอ้ย ฟังเพลงดีกว่าฟังเพลงดีกว่าแก้เขิน พอได้ขนาดนี้จัดงานแต่งคงได้อีกแน่ เขิน โอ้ยโอ้ย ต้องไปไม่ถูก มาก่อน อะไรกันว่าหาทางไปไม่ถูกแล้วเนี่ยคนดูเนี่ยอืม พอ <coughs> หุ้นหนึ่งร้อยบาท ดีนะขับมาคนเดียวไม่งั้นเสียอาการโดนแซวตลอด หนีเพื่อนก่อน เมื่อกี้ใครแบบแท็กมาบอกว่า โอ๊ย หนีไม่รอดหรอกไม่แบบ มีใครจะให้เพิ่มอีกไหม มีใครจะให้เพิ่มอีกไหมเมื่อกี้อุตส่าห์แบบว่าโพสเลยนะ เหลืออีก เหลืออีกหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าลูกป้าหนึ่งร้อยห้าลูกครบหนึ่งพันอ่ะคนดูมีใครจะเติมให้ปังไหม <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยทางนี้มันกินคนใช่ไหม ถนนอะ ใช่ไหม หลุดไหมเนี่ย แคสไหมเนี่ย ไม่มั้งโอเคโอเคได้อยู่